มาชมกันสดๆเลยครับครึ่งแรก 0-0 นะครับยังไม่มีประตูที่สนามกีฬากลางจังหวัดร้อยเอ็ดเกมสนุกครับ
094 ช่วยกันด้วยนะครับวันนี้
ใช่ครับเป็น3 ใบเหลืองจาก
คนเยอะมาก ปีหน้าบรรยากาศที่นี่เกิดขึ้นทุกสัปดาห์นะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลระดับดิวิชั่น
ทีมเจ้าบ้านนะครับร้อยเอ็ดยูไนเต็ดและ 1ใบเหลืองของเชียงใหม่ นิคมตัดมาสวยปรัชญาเข้าขวาแล้วปรัชญาสั้นลูกนี้โอ้โห กฤษณานนท์ชัยปัดออกได้ครับโอ้โหดูจากทิศทางนี้ โอ้โหมาชูก้าเปิดเข้าไปโอ้โหยิงลูกนี้ข้ามครับโอ้โห ธีรพงษ์ดีหามแหเปิดเข้ามาแล้วเอ้าบอลลูกนี้ กฤษณานนท์ชัยอีกแล้วครับ
ร้อยเอ็ดเอง29โอ้โห เยอะทีเดียวครับ
แล้วจบ 90 นาทีที่สนามกีฬากลางจังหวัดร้อยเอ็ดครับก็ที่
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลา
22 ธันวาคมครับ
นัดที่2 จะแข่งวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม
เวลา 18 นาฬิกานะครับที่สนามสมโภช700
2556ที่ถึงนี้นะครับ
ปีจังหวัดเชียงใหม่ต้องตามลุ้นกันต่อครับแล้วก็
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับแขก